เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ว่าน
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนำชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยสภาพดีมากเลย Honda City ครับเกียร์ออโต้ 1.5 I-DSI รถปี 03 ครับ รถบ้านนะครับ รถบ้านไม่ใช่รถประมูล มือเดียวออกห้างครับ มือเดียวป้ายแดง เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างแน่นเลี้ยวไม่ดัง สภาพสวยสมบูรณ์ครับ เดิมๆโรงงาน เจ้าของดูแลอย่างดีขับทางไกลได้สบายหายห่วงแน่นอน ภายนอกสวยงาม ภายในสะอาด แอร์เย็น เบาะไม่ขาด กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วย ราคาเรียบๆครับ ไม่มีบุ๋มไม่มีผุ กุญแจแท้ 2 ดอกครับ รถบ้านไม่เคยแก๊ส น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนแล้วนะครับ ล้อแม็กยางเดิมดอกเต็มใช้ได้ มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยครับ หมดสิ้นปีครับใช้กันยาวๆ คู่มือ book service ยังอยู่ครบเลย เจ้าของดูแลอย่างดีครับ สมบูรณ์ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีสวยๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเปิดมาที่ 75,000 บาทครับ ราคาสมเหตุสมผลรถสภาพดีเดิมโรงงานเลยนะครับ พิกัดดูรถอยู่บ้านไผ่ขอนแก่น สนใจติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ